ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนศิษย์ ทุ่มเทชีวิต
พระพุทธเจ้าจึงแนะว่า
สอนศิษย์ ทุกคน
เสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนา
กายเหนื่อยใจ ท่านยอมสู้ทน
ก็ให้คบบัณฑิตเสีย เมื่อคบบัณฑิตนั่นก็คือคนที่มีจิตใจที่ซื่อตรง
สอนศิษย์ตนให้รู้ผิดชอบชั่วดี
ซื่อตรงต่อกัน
ลูกศิษย์ทั้งหลายกราบไหว้ บูชา ครูบาอาจารย์ไว้เหนือหัวตน สำนึกบุญคุณ มีมา
เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ธรรมมงคลกับธรรมภาพพระบรรลือปวโร สำหรับวันนี้ก็ มีข่าวคราวเกี่ยวกับงานวัดนะครับ งานวัดงานวาทำงานนี้ก็เพื่อที่จะเฉลิมฉลองพระชนมพรรษามหาราชินีหรือว่าที่จะถึงนี้ก็คือ สวดมนต์นะกิจกรรมสวดมนต์สมาธิภาวนาเจริญพระชนมพรรษามหาราชินีนะครับวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 ณ สยามพารากอน พารากอนฮอลล์นะครับ ก็ผู้ที่ไปนะครับผู้ที่จะไปร่วมงานก็ขอให้แต่งชุดขาวนะครับแต่งชุดขาวแต่งกายสุภาพเรียบร้อยงานนี้ก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมมงคลญาณพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรเจ้าวาดวัดธรรมมงคลกรุงเทพมหานครนะครับเป็นผู้เรียกว่าเป็นประธานสงฆ์ในงานนี้ นะครับพร้อมด้วยพุทธบริษัททั้งหลายนี่แหละครับที่ไปร่วมงานในวันนั้นเอาละสำหรับธรรมมงคลวันนี้ก็มีน้องเจเจนะครับมาร่วมรายการกับเราด้วยนะฮะขอเจริญพรน้องเจเจ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เจก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับโลกของเรามาฝากนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าทะเลสาบเดดซีเป็นทะเลสาบที่เค็มที่สุดในโลก ที่จริงผิดนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เลคแอเซลอยู่ในทวีปเอเชียแถวๆตะวันออกกลางของเอเชียนะครับ มันเค็มมากกว่าทะเลเดดซีซะอีก จนพ่อค้าแถวนั้นเอากะโหลกศีรษะที่เขากินกันหมดแล้ว ไปเพิ่มมูลค่าโดยการเอาไปแช่ให้เกิดผลึก และเป็นสินค้าโอท็อปส่งออกอย่างดีเยี่ยมเลยครับ
เอาล่ะนะคุณโยมเนาะก็รับฟังจบลงไปเมื่อกี้นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้ จากน้องเจเจนะครับเป็นความรู้เกี่ยวกับ
ทะเลสาบ
ทะเลอะไรนะ
ทะเลสาบที่เค็มที่สุดในโลกพระอาจารย์
ทะเลสาบที่เค็มที่สุดในโลก
ครับพระอาจารย์เค็มกว่าเดดซีครับ
เค็มกว่า
ทะเลเดดซีครับอาจารย์
เกลือปะ เกลือ
คือมันมีเกลืออยู่มากค่ะพระอาจารย์
อ๋อ อ่ะเอาล่ะวันนี้มีอะไรถามอาจารย์นะ
ครับ เจอยากถามว่าทำไมเราต้องบริกรรมตอนที่เราทำสมาธิอยู่ครับพระอาจารย์
เวลาทำสมาธินี่คำบริกรรมนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะน้องเจเจนะ เราทำหลับตาหรือว่า อ่ะ เวลานั่งสมาธิปั๊บเนี่ยถ้าเราไม่บริกรรมจิตเรามันก็ฟุ้งซ่านก็คือมันไม่มีที่ยึด
อืม
จิตของเราไม่มีที่ยึดไงลูก หลวงพ่อก็เลยสอนให้บริกรรม คนที่นั่งสมาธิก็หลับตาไปอย่างนั้นนะ คำบริกรรมเนี่ยมันจะทำให้ใจของเรามีความสุข ถ้าเราไม่บริกรรมสมาธิก็ไม่เกิดดังนั้นแล้วนี่คำบริกรรมนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะแล้วขึ้นอยู่กับว่าการบริกรรมหรือว่าคำบริกรรมของเราจะใช้อะไร
ครับ
นะมะพะทะ ยุบหนอพองหนอพุทโธสัมมาละหัง อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แม้กระทั่ง
ครับพระอาจารย์
พ่อคุณพ่อคุณแม่พ่ออะไรเงี้ย แล้วก็ สมาธิเนี่ยพระอาจารย์ขอพูดเป็นกลางแล้วกันว่า สมาธิไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นศาสนาพุทธศาสนาเดียว ทุกๆศาสนาทุกๆคนสามารถทำได้
ครับ
หลวงพ่อวิริยังเจ้าวัดวัดธรรมมงคลนั้นเปรียบว่าสมาธินี่เปรียบเสมือนยาพารา คนชาติไหนกิน คนนั้นก็หายนะสมาธิก็เปรียบเสมือนยาพาราก็เหมือนกัน เนี่ยที่พระอาจารย์พูดนี่คนไหนทำคนนั้นก็ได้ นะดังนั้นแล้วทำไมต้องบริกรรมเพราะว่าหลวงพ่อท่านบอกไว้ว่าการทำสมาธินี่ทำให้จิตเป็นหนึ่งการบริกรรมทำให้จิตเป็นหนึ่งจิตเป็นหนึ่งทำให้เกิดความสงบเนี่ย
ครับ
ความสงบนี่เกิดจากคำบริกรรมนะ ถ้าเราไม่บริกรรมเนี่ยความสงบจะเกิดขึ้นไหม ไม่เกิดเพราะว่าจิตของเราไปคิดอะไร
ไม่เคย ฟุ้งซ่านเรื่องต่างๆใช่ไหมพระอาจารย์
คิ ดฟุ้งซ่านเรื่องต่างๆท่านก็เลยให้บริกรรม ท่านก็บอกต่อไปว่าจิตเป็นหนึ่งทำให้เกิดความสงบความสงบทำให้จิตนี่มีพลัง จิตของเราเนี่ย ถ้าเมื่อสงบได้ดีเมื่อไหร่นะ จิตหรือว่าพลังมันก็จะเกิดขึ้น จิตของเรานี่ถ้านิ่งหรือว่าสงบเนี่ยพลังจะเกิดขึ้นเยอะแต่ในขณะเดียวกันเครื่องอะไรนะเขาเรียกว่าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อะ
ครับ
ถ้ามีการ สูบฉีด เร็วเท่าไหร่เนี่ยพลังก็จะยิ่งเกิดขึ้น
ครับพระอาจารย์
เยอะ ต่างกันกับพวกนี้มาก ถ้าจิตของเราเนี่ยถ้านิ่งได้ที่สุดก็จะเกิด พลังจิตมีพลังเนี่ยก็จะทำให้จิตทำให้เรามีสติ มีสติระลึกรู้ครับท่าน เมื่อมีสติระลึกรู้เราก็จะทำให้เกิด
ปัญญาใช่ไหมครับอาจารย์
สติปัญญา เมื่อเราเกิดสติปัญญาแล้วเราก็จะ รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง คนที่ไม่รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองก็หมายความว่า นึกอยากจะโมโหใคร
ครับ
นึกจะโกรธใคร ก็โกรธ ก็โกรธเพราะว่าตามอารมณ์ตัวเองไม่ทัน นึกอยากจะ ทำร้ายใคร ก็ทำร้าย เห็นหน้าคนนี้ไม่ชอบ เอาละ ต่อยกันตีกันหาเรื่องกันแล้วเพราะว่าอะไร เกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาภายในใจเห็นไหมเพราะอะไรเพราะเราก็ต้องย้อนกลับไปเขาไม่มี
ครับ
พลังจิตเขาไม่มีสมาธิเขามีความสงบไง ก็เลย ทำไม่ได้
ไม่มีเหตุผลใช่ไหมพระอาจารย์
เป็นคนไม่มีเหตุผล นี่แหละก็คือเหตุผลหลักของการบริกรรม ท่านทำสมาธิท่านบริกรรมนะท่านต้องบริกรรมถ้า ท่านทำสมาธิท่านไม่บริกรรมก็ไม่ได้เพราะว่าทำให้จิตของเรานี่สงบได้ก็เพราะคำบริกรรม ดังนั้นแล้วการทำสมาธิเบื้องต้นเนี่ย คำบริกรรมนี่สำคัญที่สุดนะครับเอาละ ฟังใหม่ก็แล้วกันนะว่าเป็นขั้นเป็นตอนเลยว่าการบริกรรมทำอย่างไรบ้างพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังท่านก็พูดชัดเจนว่าการบริกรรมทำให้จิตเป็นหนึ่งจิตเป็นหนึ่งทำให้เกิดความสงบ นะครับเมื่อมีความสงบก็จะทำให้จิตของเรานี่มีพลัง เมื่อจิตมีพลังก็จะทำให้จิตของเรามี สติปัญญาหรือว่าสติระลึกรู้เมื่อมีสติระลึกรู้แล้วก็จะทำให้เรารู้เท่าทันอารมณ์
ค่ะพระอาจารย์
เมื่อเรารู้เท่าทันอารมณ์แล้วเราก็สามารถทำจิตหรือว่าทำใจของเรานี่เป็นกลางได้
ครับ
นี่เห็นไหม นี่แหละคือ ความสำคัญของการบริกรรมดังนั้นแล้วเราทำสมาธิเราต้องบริกรรมนะลูกนะ
ค่ะพระอาจารย์ ครับ
นึกพุทโธพุทโธในใจ อันนี้คือคำถามที่น้องเจเจได้ถามมาเอาละ
ค่ะพระอาจารย์
พุทธศาสนสุภาษิตไว้ว่าอย่างไรบ้าง
กตัญจะสกตังเสยโยมาทำความดีกันดีกว่าครับ กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
ครูบาอาจารย์ไว้เหนือหัวตน
เจริญพร
สำนึกบุญคุณ มีมากเหลือล้น ลูกศิษย์ทุกคนมอบกุศล ให้ครู จากใจ ของศิษย์อุทิศให้ครู ผู้มีบุญคุณล้นฟ้าล้นแผ่นดิน ก้าวเดินไปไหนให้ปลอดภัย ทุกถิ่น ให้ชีวิตยืนยาวตลอดไป ลูกศิษย์ทั้งหลายกราบไหว้ บูชา